สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้มาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนองคาย วันพุธที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกหก มื้อวันจันทร์เมื่อคืนนี่ก็คือบ่เข้ารถพี่น้องเซียนหนองคายรถ เมื่อคืนนี่มันออกสามตัวบนก็ออกห้าห้าหนึ่ง ล่างก็ออกห้าห้า เลขมันเป่าดีเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะ ลาวบ่ว่าจะ รัฐบาลไทย เป่าดี รัฐบาลไทยดีตัวว่ายังเอาศูนย์มาใส่ท้ายอยู่ คันบ่ศูนย์มาใส่ท้ายก็พอดีละเก้าเก้า วันพุธยี่สิบสองพฤศจิกาสองห้าหกหก ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิ่นมี เลขติดเลขวิ่นบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด ศูนย์กับหนึ่งหกเจ็ดแปด ส่วนเลขติดบนล่าง อ้อ ส่วนเลขวิ่ง เลขวิ่งบนล่าง ก็ศูนย์กับหนึ่ง เลขวิ่งบนล่างก็ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งไม่มีตัวเน้นตัวนี้ จับคู่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ทีนี้ก็มีตกกัน ก็มีตกกัน กันเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดเจ็ด แปดแปด ตัวกัน ส่วนตัวเน้น หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์แปด เน้นสี่คู หนึ่งหกศูนย์หกเป็นตัวกันตัวร่อง ตัวเน้น หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์แปด เซียนหนองคาย วันพุธที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกหกลาวพัฒนาเซียนหนองคาย เลขติดเลขวิ่นบนล่างศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปด บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งบ่มีตัวเน้นเลขวิ่งบ่มีตัวเน้นได้พี่น้อง เพราะว่า เซียนหนองคายเพิ่นก็เน้นให้ติดศูนย์ติดหนึ่ง ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ก็เน้นให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ส่วนเลขตัวกันนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดแปด ฮะขอบคุณเซียนหนองคาย ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามากขอบคุณหลายครับผม นะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักกะจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ขอให้มันๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม